เชิญท่านเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรครับเชิญครับ
ครับท่านประธานที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่ อ๋อขอประทานโทษครับท่านประธานบางประกอบครับพรรคก้าวไกลเปลี่ยนเขต ครับวันนี้ผมขอร่วมอภิปรายในสนับสนุนพรบที่ดินที่จะแก้ไขนี้นะครับจริงๆประเด็นอื่นเพื่อนสมาชิกก็ได้ อภิปรายแทบจะหมดแล้วนะครับว่าปัญหาที่ดินเนี่ยก็เป็นปัญหาที่อย่างรากลึกในประเทศไทยเป็นต้นทุนการผลิตสำคัญนะครับต้นทุนเป็นทรัพย์สินที่ไปกู้ต่างๆเพื่อมาให้เกิดสภาพคล่องได้นะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องที่ดินหลายๆที่ก็มีปัญหาอยู่ผมสนับสนุนนโยบายในการทำวันแมปครับ ในการที่จะมีแผนที่เดียวใช้กันทั่วประเทศตอนนี้เรามีดาวเทียมเราส่งคนไปดวงจันทร์ครับเรื่องนี้ไม่ยากอีกต่อไปท่านประธานครับอาจจะไม่ทราบนะครับว่าแต่ก่อนผมเองก็เคยอยู่ในแวดวงที่ดินเหมือนกันคือเป็นนักกฎหมายให้บริษัททำกระดาษใหญ่แห่งหนึ่งนะครับที่เราใช้กันในสภานี้แล้วก็ดูเรื่องที่ดินเป็นหลักเลยก็พอจะมีประสบการณ์มาแบ่งปันได้บ้าง ในประเด็นของผมนะครับผมอยากพูดถึงเรื่องเอกสารสิทธิ์ของที่ดินครับถ้าหากมีท่านใดได้ฟังอยู่อยู่กรมที่ดินหรือรัฐบาลนะครับหรือร่างพรบนี้ผ่านกรรมาธิการก็ฝากนะครับเรื่องเอกสารสิทธิ์เนี่ยมีปัญหาหลายอย่างครับ เราใช้กระดาษเนี่ยมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าครับแล้วก็จะมีเจ้าที่ไปรังวัดที่ดินต่างๆนานาบางครั้งเก็บไว้ดีเกินครับที่ดินเนี่ยเรามาดูไม่มีใครนอนกอดโฉนดที่ดินครับปลวกกินบ้างอะไรบ้างไฟไหม้บ้านบ้างไปรังวัดใหม่โดนย้ายเพื่อนย้ายหมุดบ้างก็มีปัญหากันออกจะบ่อยครั้งเอาเข้าไปเข้ามาจะไปเทียบหาสำนักงานที่ดินที่ใหญ่เกินครับสำนักงานที่ดินไฟไหม้มาก็มีหลายเคสแล้วครับผมเลยจึงเสนอครับเราควรใช้เทคโนโลยีนะครับเป็น digital land อะไรก็ได้ครับดิจิตอลโฉนดแต่จริงเราอันนี้ใช้บล็อกเชนจริงนะครับท่านประธานผมเสนอว่า เทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยซึ่งมีการตรวจสอบหลายขั้นมีการ Verify นะครับ เป็นโค้ดเดียวแล้วก็สามารถสืบต่อไปได้เนี่ยเราสามารถมาใช้ได้ในรูปแบบของ เอ็น เอฟ ที นะครับที่ดินต่างๆเนี่ยถ้าเกิดการนำมาสู่การเป็น เอ็น เอฟ ที แล้วเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นกึ่ง centralization หรือกึ่ง decentralization ได้ มันจะเพิ่มความโปร่งใสครับการขั้นตอนทุจริตต่างๆนานาเนี่ยที่ เจ้าที่รังวัดที่ดินเนี่ยไปวัด เจ้าที่ดินเขาเซ็นเนี่ยกว่าจะมารู้อีกทีครับเจ้าของโฉนดข้างเคียงเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้เจ้าที่ดินที่เซ็นอนุมัติโฉนดนี้ไปเนี่ย ตายไปแล้วเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นสามารถสืบทราบกลับมาได้ป้องกันโฉนดปลอมได้อีกด้วยและปัญหาไฟไหม้บ้านอะไรต่างๆเนี่ยหรือโฉนดหายเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะว่ามีฐานข้อมูลกลางที่ผูกกับ One Map อย่างชัดเจน ในประเด็นที่สองครับท่านประธานปัญหาของการถือสินทรัพย์ที่ดินคือการที่มีสภาพคล่องน้อยครับผมว่าผมอยากเสนอวิธีการหนึ่งครับที่จะช่วยในการทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันไปได้เร็วขึ้นนะครับโดยการแบ่งสินทรัพย์ที่ดินที่เป็น เอ็น เอฟ ที ได้นะครับ คือเราปกติเราจะรู้ว่า เอ็น เอฟ ที เนี่ยเป็นรูปภาพเนอะเราก็เหมือนถือรูปภาพหนึ่งที่ไม่มีใครปลอมได้เป็นทางดิจิทัล แต่มันมีอันนึงครับ เรียกว่า fractional เอ็น เอฟ ที ก็คือการแบ่ง เอ็น เอฟ ที เป็นส่วนๆได้ ผมเป็นสองประเด็นครับในทางบล็อกเชนหรือทางบิตคอยอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเรียกว่า tokenization ก็คือการทำมาเป็นเหรียญ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเข้าเขาเท่าไหร่ แต่เราสามารถแบ่งได้เป็นสองประเด็นครับ อันแรกคือเป็น fracture เลยก็คือเป็นส่วนๆการก็คล้ายๆกับการเราถือถือครองที่ดินครับ ว่าเราเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมที่เราเป็นส่วนๆนะครับ อย่างเช่นผมอยู่ได้ที่ดินอยู่ติดถนนพี่ผมได้ใกล้เข้า เข้ามานอกถนนอีกเป็นต้นนะครับ ส่วนอีกอันนึงน่าสนใจครับเข้ากับทางพรบนี้ที่จะมีพื้นที่ที่เป็นของชุมชน คือการแบ่งเป็นคล้ายๆแบบว่าอธิบายง่ายๆก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเช่นที่ตรงกลางของชุมชนนี้เนี่ยมีที่หนึ่งไร่ครับ มีประชากรอยู่ ประมาณเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สี่ร้อยคนก็ได้ครับ ก็ได้คนละประมาณหนึ่งตารางวาใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะสามารถแบ่งได้ครับ เหมือนทุกคนได้มีที่ดิน ศูนย์จุดศูนย์ หนึ่ง ตารางวาเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยในการที่ถือครองกรรมสิทธิ์ร่วมกัน แล้วถ้าผมข้อดีของมันคืออะไรครับ ถ้าวันหนึ่งผมขาดสภาพคล่องเนี่ย ผมสามารถไปหาคนที่ ผมสามารถขายไอ้ fractional เอ็น เอฟ ที นี้ให้เขาได้นะครับ ในลักษณะจำนอง อย่างเช่นผมมีที่ดินในบ้านผมเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ผมอยากขาย ยี่สิบ ส่วนของมัน หรือว่าให้จำนองไว้ ยี่สิบ ส่วนของมัน ผมก็สามารถตกลงและตกลงราคาไถ่ถอนคืนจากเขาได้ อันนี้ก็จะช่วยในการจัดการกรรมสิทธิ์ของที่ดินชุมชนต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นตามพรบนี้ในอนาคต การที่หนึ่งคน สองคน สามคนไม่เพียงพอครับกับการที่จะขายที่ดินให้นายทุนเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินส่วนกลางของชุมชนได้ ถ้านายทุนอยากได้ต้องไปคุยกับคนหนึ่งร้อยคนและซื้อทีละหนึ่งส่วนเป็นต้น นอกจากนี้ครับถ้าเกิดขึ้นจริงคนก็บอกโอ้โหอย่างนี้มันจะร้อยคนได้ยังไง ไม่เป็นไรครับ เราสามารถออกกฎหมายลูกเพื่อมาทำประโยชน์ในที่ดินส่วนรวมได้ อาจจะคิดว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของที่เป็นของเขา อันนี้มันจะแบ่งแยกรายละเอียดมากกว่าปัจจุบัน นะครับที่ไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ และเกิดการเปลี่ยนมือได้อย่างรวดเร็ว และผมคิดว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยแหละครับ ซึ่งไม่คือผมก็เชื่อว่าทุกคนไม่โอนที่ดินกันวันละห้าครั้งอะครับบล็อกเชนเนี่ยอาจจะหนึ่งวันสองวันเนี่ยแต่ถ้าเราถูกต้องแน่นอนลดลดการทุจริตในเรื่องของการรังวัดที่ดิน หรือการดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ได้ก็จะเป็นผลดีอย่างมากครับท่านประธานครับขอบคุณครับ